สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเข้าป่ากับน้องฟองอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเข้าป่า
ไปเที่ยวหาปลา
ไปหาปลากันนะคะ หาปลาด้วยน้ำห้วยนะคะ วันนี้ก็
เดี๋ยวเราสาว
ไป กัน ห้าหกคนนะคะ เจ็ดคน กับสาวสาว
ไม่รู้
ฮะ ได้อะ เดินเข้าป่าอีกตามเคย หาปูหาปลากินตาม กินตามในป่านะคะ
อะไรว่าสิบโคลานได้หูกันแน่เนาะ
ใช่เนี่ย
เรียนเอาไปทางโอซี่เลยแหละ
มันเหมือนซึนแถบว่าเสียงโคราชอะ เหมือนซึนเอกกินสามก่อกันอะ
อาลูปักที่โต๊ะกัน
<laughs>
ขวางปุ๊บผมเลย
นี่นะคะ เราจะเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ
คนร้ายอยู่ก้า
เดี๋ยวก็ไป
วางนี่นะกระชุกอยู่นี่นี่
เอ่อ
ปลาลงเงินตัวของแล้วนี่
ไปดูนะคะสาวของเราสาว
วางนำในการนะทุกคนนะ
ว่าเป็นใครนะคะ
เพื่อนเป็นจะนะ อยู่วัดตัวก่อนหน้ายังไม่ตาย
เพิ่นเปิ่นกันนะห้องวัดกันนั่นเนี่ย
เออ
นี่ตั้งแต่คิดสังเกตสักอะ
ตั้นไหน
เนี่ย
อ๋อ
ถึงจีดีกวักลังเนี่ย
กอบรักถ้าเอามืออะไรอีอีเนี่ยก็เลยว่ากอดออกกอดออกกอด อย่าไปบังมือ เข้าป่าใหญ่ ไปดูกันนะคะว่าจะได้ปลาเยอะไหม
เออไปเตี้ยเนอะจำก่อนก็ขึ้นไม่ขึ้น
แล้วก็ จะมีผักอะไรบ้างนะคะ
มีฉันเอามาของเขาที่ไฟฟ้าเองว่าตัวของฟ้า
น้องฟองก็จะพา เข้าไป หากินตามในป่านะคะ
เออเอาของใช้กับป้า
สาวหันสาวหน่อย
สาวๆเขาปลาของ ปลาของ
มาของนี่
สาวสาวเขา
คุณก้ามันมีบัญชีนะเนี่ย
นี่
มีที่อยากชนะ
นี่ก็น้องคำมงนะคะ
อันนี้เลยนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ก็น้องคำตาล
สวัสดีค่ะยัง
ชุบกับพี่น้องที่จำกันเลย
ใจเนี่ยก็ว่าตอนนี้ก็ มานั่งพักกันอยู่นะคะ รอคนเอาปลาขึ้นมา
เออ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่ รอคนเอาปลาขึ้นมามันทอดอะไรเนี่ยจุกตายเลยนะ
อารมณ์นำในกลางวาใช่ไหมมัน
น้ำป่าไหลตามธรรมชาติมากๆนะคะ
มันดีคูตัวเนี้ยเนาะ เออน้ำตกน้ำตกหน่อย
ใช่ มีทั้งน้ำตกน้อยน้ำตก
เรียนได้
น้ำตกนะคะ อย่างสวยเลยค่ะ เขาจะเอาปลามาวัด สองคนนะคะจะเอาปลาหาปลามาเขาก็มารอดักหน้าไว้ก่อนค่ะ สวยมากเลยค่ะ ธรรมชาติมากๆนะคะ โอ้โห ถ้าใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาด พลาดคลิปเด่นไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องฟองทิพย์ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในป่าลึกนะคะแล้วก็จะหา ปลาไปทำกินร้านกินที่นั่นนะคะ นี่ว่ารอเขามาอยู่ค่ะ จะมีฝักกุดด้วยนะคะ นั่งรอเขา
คลิปนี้คนได้ก็รู้อยู่
รอเขามาค่ะ นี่มาแล้วนะคะเขาไปเอาปลามาตาม
มัดใส่ในฟักกินเลยไอ้ก็รู้ติดตามไหนนี่มาถ่ายอยู่น่ะ
อ่ะก็ไฟเมื่อไทยเลยมันหันหนาเนี่ย
เออไม่ทันไม่ทัน
เออ
จะเอาเอาอันนั้นบอกว่าต้องที่มันลงใส่หนัง
เออ
เออ
<laughs>
ไอ้ไฟเปียกับไอ้รอดเดรอเลยน่ะ
นี่
เดี๋ยวไอ้พักกูดอะหาพักกูตีกับเจ้าบ้า
อ๋อทำนี่นะ เอาเราใส่ฝักกุดในบ้านเนี่ย
โอ้นี่ค่ะเด้อ
ไหนล่ะอยู่ป้านะมาขายที่ข้าแม่
เรามากันเจ็ดคนนะคะ
ของก็มาในผักของไม้ก่อนเนี่ย
หลอกไม่ใช่
เออ
สักตัว
ฉันไม่ถ่ายหน้าเธอหรอก
อ่าตัวนี้
โอ้
ไม่ถ่าย
เนี่ย
ไม่ถ่ายหน้า
โอ้กัน
โล
ในป้าบูเว่เนี่ยฟ้ากังมา
โอ้ปลาวัวนะแก้ม
เขาใส่มืออยู่กังไง
โอ้ อะไรโตวะ
ได้นู่น
<laughs>
เอาลูกปลาที่นี่นะหวาน ปลาที่นี่นะ
ปลา
ปลาบูปลาบู
ปลากังอ่ะปลาช่อนนะ
ปลาล้ำปลาล้ำ
ปลารำ
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาช่อนเหี้ย เนาะไทยเขาเรียกปลาช่อนเนาะ
ไทยไปกินมันพอเสมอเนอะ
อะไรอยู่ อ๋อไปเอ็นวะ
ได้นิดเดียว
ได้นิดเดียวเดี๋ยวไปต่ออีก
หนักกินก็มา
รอเขา เอาปลามาค่ะเกือบชั่วโมงแล้วนี่ เพิ่งขึ้นมา ไม่ดูว่าได้เยอะไหม เนี่ยทำอะไรทำอะไร
ทำที่หลักไก่ป่าครับ
โอ้
เดี๋ยววันหลังจะพามาหลักไก่ป่า
ทำที่รักเคยพาแล้ว ปัดโท ยังไม่ไปถึงที่เลยนะ เวลาก็สามโมงกว่าแล้ว
เดี๋ยววันหลังพามาหลักไก่ป่าเนาะฟังเนาะ
กับลูกพี่เด็ดยากค่ะ ลูกพี่วัดเป็น
อืม
ติดตามเลยอ่ะ
นะ
ที่ครับ
หลวงพี่ตีมาแล้ว มันเจอตัวไหนอ่ะมันเป็นนี่ ศึกษาอ่านประวัติทั้งเรียบร้อย มาเขายังหูมันมันกันเลย
รอเข้ามาอยู่
กินดีแค่นะ
เหมือนเดิมป่ะนะ
เนี่ย
ฮะ
ใจที่นี่มันมันมีที่นั่งอ่ะกะที่เที่ยงไงวะ
สวัสดีทิ้งอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเตะไหลน้ำอยู่
เบิ่งก็มืดไว้นะไปเดี๋ยวอ่ะ
หากำไปหมดอ่ะ หากำไปอ๋อไอ้เรื่องเก่าเด้อ
โอ้โหโหโห
เดิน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 
ไปถึง
ได้ไหม
เอาตอนเขาขายดู
แดน
เลยอยู่มัวหนึ่ง นี่ตอนนี้ก็
จอดน้องเอามา
เอามา จะเดินทางไปต่ออีกนะคะ
นี่ทงยางปอปอง
ตามไปดูเลยค่ะ
ขึ้นมานั่นเนี่ย
นี่ นี่ก็จะเดินทางไปที่เทียง
โอ้
เออตกหมดเลย
ใจเหรอ
เหลืออะไร
จริงนะทงยาง
ท้องของบุญมีแน่นะเดี๋ยวท้องมันก็นะ
เอาแถวทงรู้นี่ตีตันมานี่เนี่ย
เคยมาอ๋อ
มองไตอ่ะ
มาม่า
โอ้บุ้มเลยนะ
โออิชิข้าวนม แล้วก็ข้าว
เอาเฮ็ดช้างเนี่ยเฮ็ดช้าง
ของกินจะมีอะไรบ้างนะ
ควายขึ้นเถอะ
ครับอ่ะ
เมื่อเนี่ยตีเข่าต้นเขาไม่มีนะจ้ะ
ฮะ
ตีเข่าต้นเขาน่ะเขาจะมีวะ
ยังนับเลย
มันมีเออ เดี๋ยวไปซะ
เอามาเฮ็ดบอกว่า
อ๋อ ที่พ่ออยู่หัน วันนี้ฉันเดินเข้าป่า ตามมาตามมาจะเย็นแล้ว รีบไปกินค่ะ รอเขาเอาปลามาก็นานเหมือนกัน
ถึงแล้ว ถึงที่พักแล้ว
ถึงที่พักแล้วกระท่อมปลายนา
ปิดเพลงปิดเพลง
เอาเล่นที่กันนะ
ไม่มีลิขสิทธิ์
เนี่ยที่เอ็นเฮ็ดทำไมน้ำเนี่ย
นี่ถึงแล้วนะคะ
เรียบ บอมดีเนี่ย
เศร้าเศร้า
<laughs> นี
คน่เฮ็บมายิ้ม
ปลาปลา เขาไปหาปลามาแล้วก็จะมีไข่
ไปเต้นนะเนาะ
โอ้ย
<laughs> เยอะไรแต่ได้หนาเยอะมาก
ปัดคอยกะ
ก็เลยกินก็เตอขบบ่ใจเนาะ
อัน
สดน้ำมันก็เลย
น้ำหอมเหรอ
เอาเออใส่น้ำหลายๆน้ำมันที่แก่ได้เอาอะ
ไปดูสาว ล้างปลาดีกว่านะคะ อ๋อโอ้
อู้กูพวกอ่ะชื่อนะ ผมพวกเราตายกันอ่ะ
เฮ้ย
ก็ป้าไล่เขาเนี่ย
นี่แต่กล้ามมันที่ตอนตัวเนี่ยกล้ามมันที่ตกนะ ปลาก็คือไหนน้ำไม่เหรอ
ไม่ซะ
จ่อยหัวในจ้ะ
อ๋อ
สวาที่ตัวแป๊บแป๊บกันนั่นนะ ปานก็ไรเนาะเฮ้
อืม
มามาขึ้นบ้านอีกทีนะ
เอาไปละ
ต่อท้ายแบบ
ต้องท้าย นี่ตอนนี้ก็มาดูสาวทำอะไรนะคะ
ไม่ใช่
<laughs> ทำอะไรน้องมุ้งทำอะไร
ทำ
ทำอะไร
ทำน้ำบ่อนะคะ
ขุดน้ำบ่อ ขุดน้ำบ่อเดี๋ยวจะกินน้ำที่นี่นะคะกินน้ำ ธรรมชาตินะคะ น้ำเราเอามาไม่พอก็ต้องกินน้ำในป่า <laughs> อืม เอาน้ำมันออกให้หมดก่อนเดี๋ยวมันจะใสมา น้ำบ่อ คนก็กำลัง เตรียมกับข้าวที่จะกินกันอยู่นะคะ แล้วก็ น้ำก็เย็นมากๆเลยค่ะตอนนี้ยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะที่ไทยยังไม่มีจามนะคะ จามยังไม่มีค่ะ โอ้สวยมาก สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ แล้วก็จะเป็น น้ำในห้วยนะคะ น้ำในห้วย อารมณ์หมดสิ่งไหนก้า ตักตักตักก็ยังกับเขา
มันมันบอก
<laughs> เสียงได้นำมานะ เราจอยมันตักกันออกกันก้า เออเอามาเรา โอ้ ตักตักออก ตักออกให้หมดก็มันไม่ออกหมดนะคะ ต้องรอต้องรอ
จ๋าไหนก็มันไม่ไหลได้ หนักละแล้ว
ใสมัน
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มละเริ่มใส
เริ่มละเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่ม
เริ่มมาละอะไรเริ่มมา
อันนี้ก็ซุ้มน้อยเหมือนเป็นดีนะแนววะ ถูกไปไง
มันเป็นดีลอย
เออเป็นดีลอย
อารมณ์โหมันนี่แกเนาะเจ้ามาฟ้าหน่อยนะ
ผมน่ะมันปอ
นี่
เนี่ยไปนี่น้ำ
นี่ก็หลามปลานะคะกับ
แล้วก็ใส่มาม่าใช่ไหม
ต้มมาม่า <laughs> มันก็โก้แล้ว <laughs> มาม่า
อืม
หมาชุดไปเต้าเท่าไหร่
นี่นะคะก็จะหลามปลานะคะ
มาม่าเนี่ยมาจากว่า
มาม่านะคะ
กินเลยอันเนี้ยเอออันนี้อันนี้เนี่ย
มันรู้ว่าปีนะ
ใส่เนี่ยปิ่นนุให้กิน
มันคือฝึกกินนะ ทำไทยให้กินเนาะ
อืม
มีสองในดีนะมีสองว่ะ ไปไหนตัวไป
เบอร์นี้กันเนาะเนี่ยซุ้มใส่เดียผมซุ้มตัวเขา
ลายนะ
เออ
เยียกอะกันนะ
โน่เอาพอกันทงย่างยังเอาทงย่างยัง
เนี่ยของมันเนี่ยอะไรเนี่ย
ม้าปี
มา
เนาะเราผมไปกินอยู่นี่เนาะว่าที่ที่ไหนนะเดี๋ยวนี้เรียบร้อยนะอืม
กินต้มแข็งมา ตัวนี้นี่
มาสีมาสื่อไปร้านไหน
ก็อันนี้ก็มันหมดอายุแล้วเนาะ มันก็หมดอายุมันก่อน
แกะไข่แกะไข่ อายุ นี่ก็มันก็หมดอายุอยู่แหละ
กับผมหมดอายุละ ก็เมื่อหมดอายุ
กับเมื่ออยู่ในตอน
สิ้นสิ้นตัว เออลงขึ้นแล้วนะ
ตอนนี้เราก็จะต้มมาม่ากินกันนะคะมาม่าแล้วก็จะมียำ
ลุกลุกแข่งกันน่ะ
อีปลาดงเนาะเออจะมาเข้าถึงกันเนาะ
พม่านะคะ ยำพม่า
คุณไปปุ๊บ นี่เขาพูด
อืมเด็กสั้นอ่ะ
เอ็กเซนอะ
เอ็กซ์น่ะใช่ใช่คนเฮ็ดมึง
จอนไว้นะจอน
ไป
งามเลย
จอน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 เด้เอามีดมา
มาบอกกันไปไป มาทำแล้ว
เออเดี๋ยวนี้
ลูกหนู
ไม่ใช่
มีดมีดมีด
ผมไปเฮ็ดแล้วเนาะ
นี่ต่างกินกาผมร่ำกันนะ
เขามาจ้างขึ้นแต่งป้ามาเต้เนี่ย
มึงคอนเสิร์ตไปโอ้ย
เนี่ย
โอ้ย ไอ้ที่ว่าที่ไหนก่อ ที่ไหนก่อ
ในจอนน้องมากอ่ะ ในท้องนี่
ลังอดเสียตายหาก็
ใส่หนึ่ง ใส่หนึ่ง
มีเออไอ้เขียนนะ
สองใส่
อืม
ฮะ
ใส่ใส่กันเนาะ
เน่เอาสูงกันเนาะ ไว้แคมเด้อเหรอ
เอา โอ้ยห่อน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 
อีแคมใส่น้ำเหมือนนี่น้ำต้มน้ำเนาะ
อีแขนนี่ใจมักแขนเนาะ
อีแคนเนี่ย
สามหอยคอ
ได้ ไปนะบอ
กำมาตรงอ่ะ
แต่นี่กิน
ไข่นี่
เอาส่งในบอกมาไหนอะ
ไข่
จะมาใส่ข้าวสิ
ฟองอะไรจานปลาเนี่ย
ตัว
มันเป็นที่เกิดก็ก็
ทำหนังกูกับมึงว่ะ
มามามาสิก่อน
โน้ยกแต่ตู
ไปสามหอยคอเลยสามโลใส่ได้
โน้ยกแต่ตู
อีกครั้ง
แต่เจ๊เจ๊เนี่ยจะให้ฟังฟังนะ
เดี๋ยวมันคุณนะมันโดนนะ
ข้าวสาวมันจับที่ใช่เนาะนี่ฮะ
มันเข่าเสียงครับ
ไอ้
จับที่ใช่
นะนะ
ปีไข่เนาะ
แต่ในจานไหนก็ก่อนบอกว่า
ก็ปิดแต่ก็ทอคือเดียว
บอกว่าชุดเสร็จ
อืม
ฮัลโหล
ต้มมาม่า
ขนาดนี้ยังเขียวเลย
น้ำมันน้ำนี่น้ำ อืม
ปูนั่นก็นี่ก็มี
ใครใช้อ่ะ
ใช่แล้ว
ใครกินไหม พี่โป๊กกินจ้ะ
ฮัลโหล
พวกกัน
มาม่าส่งอยู่ที่เขาเถอะ
แบบเป็นแผล
นี่กินดีป่ะ
กุยกินได้พอ
เออ
ดิบนี่ไหนกันนี่
เป็นอะไรที่เห็นแบบเนี้ย
เอาของมาอ้อยกูกินนะ
ขีดเดียว
บายบอกเย้เย้
นี่ มือเอามันใจมาเนี่ย
มามาถึงยังตัวบอกปัญหาตอนที่มัน
เจ้ามันอบสูงเนี่ย
ไอ้กันเราโก้มันก็
ฮัลโหล
ตาเขียวไปงุยเนี่ย
ต่างเปิดมาดีเสมอเอาเปิดตาของเกนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวไป
อ่าทุกทุกเรื่องนั้นแล้ว
เดี๋ยวมันนะ
ก็ไฟสเก็ตพี่มาเลยไฟไฟหยุดจะก่อยว่าเขาจะมาเร็วจะจะ
ใส่ถุงอะไรมามาเสีย
มาเดียวกันตัวนี้จึงหึงเหรอตัวก็มาเลย
อ่าเอาเราคุ้งถึงท้องเลยก็
มีกี่เลยของบนเนี่ย มีทองอ่ะ
ไม่ท้องเลย
มีทองจากบนเนี่ยก่อน
ปลาดู
หอมเสกอะเส ท้องตุ้มปกกับต้นเส
โอ้ลืมมันดีปัญญานี่ให้สู้
หวังรู้
ว้าว ใช่ไหมกันเนี่ย มามามาสักอย่างก็ที่ตรงนี้ก็
กินชาทิ้งไปพุงเนาะ ไอ้ตัวไว้ขายยังไง
บอกกันตัวมา
ปุ่นเดียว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 
พี่ตอนหลังปะลำพุงปะ พี่พี่คิดว่าปิด
นี่แกอ๋อ
เอาก่อนกันว่าก่อนกัน
เดี๋ยวบ่อยลองเรื่องนี้สู้กันนะ นี่ปกวางอ่ะ อุ้ยเอาลูกกวางจับเจ็บเลย
ตายเหรอกล่องจับ
โอเค
นี่สุกแล้วนะคะ อันนี้คือรามปลา
ปลาปลา
ต้องหันต้องต้องหันนี่มันเป็นยังไง
ปลาหลามหรือหลามปลา
โอ๊ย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 
ปลารามหรือรามปลาคะ
มาแล้ว อ่ะเราพร้อมหัวนะ
ตะปูซ้ำใส่เนี่ย
อืม
ตะกุดมี
ว้าวว้าวว้าว
มันใส่มาเจ้าเพียง มันก็นี่ก้อย
ว้าว
ฮัลโหลข้างไปนะ
เออมีอยู่มีอยู่
ว้าว
ผูเผาอะไร
โอ้เอารถคอนอะไรกล่องเงียบ
โอ้โอ้
ไม่คิดว่า
ไหนไม่มันจะนะ
โอ้ตกแล้ว
มันมิดแล้วเนาะ
โอ้มีน้ำมันนี่เอริขี่ยาวขนาดนะ
โน้ออนตีนั่นน่ะถอดออกไอ้กันเนาะ
จะเอาเอานานาเอาไม้ตอกมากันเลยมันมันยาวมันอยู่ปลายมันนี่
มันเป๊กอ่ะ
กันเลย
เป๊ะอยู่
กดทอกลงมันลงอ่ะ
ปะ ขุดขุดนี้กันนะฮะ
แต่เนี่ยออนไม่นั่นลงกระเดงเนี่ย
อ่ะปะ
เมื่อพี่ตา มือยุบกันเดี๋ยวไปสุสาอ่ามาขอห่อนเนี่ย
เออ ไหนวะ
เออเออไม่ห่อนสักกระขึ้นอ่ะเออเออ
ไหนวะ
เอาสวยงาม
จุกขนาดพอกี่กาวันไหนเดี๋ยวนี้
นี่ปลา
ไป
โอ้
อารมณ์มันเดือดจ้ะ
สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ร้านปลาของเรา
ไปถ่าย
เอาไปสั่งข้างหลังกันเลยเจ๊
ยาวในกิน
ไอ้ลูกใครเจ๊ดก
อืมใครใครใคร
ไข่โน่ต้อยใช่
เออ
ใจดก
โลกาต้อยอ่ะ
ดกข้างหลัง
โล
นำมาใส่ มาใส่เนี่ย
โนตัวนำต้อยเสียงเนี่ย
ผมมาม่า
เออบอกนี่แค่มันนี่บอกมึงบอก
อือหือ
มันเป็นบอกไหมอ่ะ
อันนี้ก็เต็มของกันเสร็จ
ฮะ
นั่นบอกบอกเป็นดู
เรียบร้อยนะคะ รอกินของ
มาม่าเอาแล้วนั่นนั่นแล้ว
นี่ นะคะ
ไข่หาย
น้ำมาม่า
เอามีแถวนี้
ไข่มันหาย
มีมีมีผาเนี่ยเฮ็ดไม่กดออก
ถุงยางออกกัน
อ๋อเฮ็ดมาเนี่ย
อันนี้ถอกใส่จ้ะมันห่อนห่อน
ใส่ใส่ปลา
อือ
ตกลงใส่ใน
ใส่ใส่นั่นแค่
อืม
มาได้เสร็จปะ
นี่วะ
ใส่ปลา
ใส่ปลาเลยใส่มาม่า
ใส่ปลาใส่น้ำมา
โอ้โหมีไฟเนื้อกู ไม่ขำได้
เออก็ลงใหม่นะ
มีมีซอสกับอันจ้ะ
อืมมีสามอัน
ขาวอะไรเว้ย
เท้าไม่ต้องตรงทาง
ตุ่มมากะ
โอ้ยตรงไข่เนาะ
ยาวสมบูรณ์เนี่ย
ต้มไข่เนี่ย
นะตุ่มใครอะตุ่มนั่นนะกว้างนั่นนะ
อ่ะ ใส่ ใส่น้ำ
ไหนมาชิมดู
มาม่า
กับมันเนาะ
อ๋อ
สักข้างคนวะ ติดหมดเนี่ย
อยากทำดีๆ
จ้ะ
ตัวหน้าของ
ก็เจอ
ตัวหน้าของต่างอ่ะ
เป็นขวา อ่ะเผ็ดจุใจอร่อย
โอ้ปอไหลกันเนี่ยมาม่า ต้มใส่ไข่นะคะ
เราเสียงเขาปอกเอาเนี่ยกินที่เพื่อนก่อนละ
กินแบบ กินที่บ้านแบบนี้โอ้กินที่นาแบบนี้นะคะ
นะ ต้องปอกกันพอกินที่เพื่อนก่อนละต้องมาก้ามันเยอะ
เบรกเลยกันเนาะ
อร่อยสุดๆค่ะอืม
ใส่มือเบรกอ่ะ
อร่อยสุด
บุโน่เว้ย มือโล่
ๆป๋าเป็นคนทำอีกด้วยนะคะ
จะดีแล้วนะ เว้ยไม่ใช่มือโล่เนี่ย มือโล่ห้อยมาเลยอ่ะ
อ้าว
กัน
อ่ะ
แล้วก็จะดามไข่อีกนะคะ
มันนี่มันนี่มันเนี่ย มันนี่แขวโผล่มา
โอ้ก็เบิ่งเนาะ
นี่ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมนะคะกินกับข้าว มีทั้งข้าวข้าวกำนะคะข้าวกำข้าวรำ <laughs> เมื่อวานข้าวกำ
มา
อาหารก็มาม่าแห้งนะคะแล้วก็ยำต้มมาม่า
ในโทรศัพท์มา
แล้วก็ขนม
มึงไข่อยู่เนี่ย
ข้าวกำก็ล้ามปลา ไข่ต้มนะคะ
ปลาหลามใส่
ปลาราม
หลามปลา
รามปลา <laughs> โอ้ยอิชิ
กินแบบมีสีสันอย่างดีอ่ะ
ใช่กินแบบมีสีสันอย่างดีโอ้โห สุดยอดเลย แต่มาเย็นไปหน่อย
อ๋อหันหันมีอยู่ในเนาะ มันมีว่าที่พอกพอกกันไหนนะ ไต่ไปก็รับไหนคุย
ยำพม่านะคะ
บาง
เบอร์
นี่ตอนนี้
ก็บางเนาะ
เบอร์กัน
ก็มามาค่ะ ที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กินด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน กินข้าวกินของกินด้วยกันนะคะ
พ่ออะไรสไลด์เนาะ
เราน่ะ
อืม
เขายกอ่ะ เออ เด็กทำอิฐนี่มันนานขึ้นเลย
อืม ฟินมากเลย กินในป่า
หายหายได้ไล่ก่อนมันเจียวเมาน่ะ มาก่อนมัน
เนี่ย
จบแก้วมันถ่ายอ่ะ
ทุกข้างน่ะ
เนี่ยจะมา
โอ้
ถ่ายเหรอถ่ายน้ำเนี่ย
ย
เห็นว่าจะมาแต่สอนตกสอนตกเชื่อ
น้ำปลา
อ่าปลาตุ่มยำหวานดื้อนะ
ยังสดไปก็อมถึง
จั่ว
เดี๋ยวว่ากี่กรัมนะ
ไม่ได้สีกันมา
กระท้อนจะกินจะก็กินไว้ได้สิกรัม
อืมคุณเจ็บนะ
ไปไปตอนนี้
ไปไปกันมาไปดิเนี่ย
ใส่ไปพูดหรอ
ไปฮันโนไปไหน
ทีนี้
ไปโน
ไปเรียนทัศน์ก็ตะกวงน่ะ
ไผสอดอะใจอันนั้นใจอันทำมาเตยมาเตยเนาะ
ไปกันเนาะฝากฟ้าเลยให้ไปมีดิเนี่ย
บาตูมไหนวะ
อืม นี่ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับบ้านกันนะคะ
กินอิ่มแล้วนะครับ
กินอิ่มแล้วก็กลับบ้านกันนะคะ
มืดแล้วเริ่มจะมืดแล้ว
เริ่มจะมืดแล้วนะคะห้าโมงครึ่งก็มืดแล้วค่ะที่นี่ แต่ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่า ห้าโมงกี่นาทีไม่รู้น่าจะสิบนาที
นั่นไหนบนให้ไหนเด็กเนี่ย
นี่นะคะ
เนี่ยไอ้ซาบูซ่าถึงเนาะเนี่ย
ก็ กำลังเดินกลับบ้านเดินทางกลับบ้านก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่านะคะ ถ้าไปถึงบ้านก็น่าจะมืดแล้ว
เนาะใครจะกูอยู่ที่มาพูดอ่ะ
เอาเรามาคุยที่บึงดูเบิร์ด
พูดที่นี่เหรอถึงมันอ่ะ
เดินทางกลับกัน
นี่เดียวเต็มที่กะ
หน้าไปอ่ะ
ค่ะกินอิ่มแล้วก็กลับบ้านนะคะ
ตายแล้ว ตัวคนชิงเขาเดินมาตายแล้ว
แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
คุณมันไงตัวนึงนี่
ให้ด้วยนะคะคลิปต่อไปก็อย่าลืมติดตามนะคะว่าจะลุยป่าไปไหนอีกนะคะ
มือมาสูบอ่ะ
จะไปเอาอะไรอีก อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะคะ
ทีนี้ดิมาอยู่แถวหึ่งเลยกี่เจ๊
เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ก็
กี่เจ๊เจ๊เมื่อเมื่อเมื่อโอนเงินอยู่ตรงไหน
ฝากลากันไปแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย